แชมป์ WBO ในรุ่นฟลายเวทยังพัฒนาขึ้นได้อีก โดยล่าสุดนั้นรูดี้ เอร์นันเดซ เทรนเนอร์ของแอนโทนี โอรัสโคกา แชมป์โลกในรุ่นฟลายเวทของ WBO ในวัย 26 ปี ชาวอเมริกัน เจ้าของสถิติการชก ชนะ 9 ครั้งชนะ knock 6 ครั้ง เขาแพ้ 1 ครั้ง ได้ออกมาเปิดเผยถึงศิษย์รักของเขาว่า แอนโทนีมีช่วงเวลาของเขา และบางครั้งเขาก็คิดมากจนเกินไป ผมต้องการให้เขาดีขึ้น เขามีพรสวรรค์ เขามีทักษะ แต่บางครั้งทักษะและความฉลาดก็ไม่เข้ากัน มันขาดหายไป เอร์นันเดสกล่าวสำหรับทางแอนโทนี โอรัสโคกาไม่ได้มีประวัติการชกสมัครเล่นที่ลึกซึ้งและมีประสบการณ์ระดับนานาชาติมากมาย แต่เขากลายเป็นนักชกอาชีพ หลังจากเอาชนะไมเคิล แองเจเลตติ นักชกขวัญใจในโอลิมปิกในรอบแรกของการคัดเลือกนักชกโอลิมปิกปี 2020 โอรัสโคกาได้ลุ้นแชมป์ตั้งแต่ชกไฟต์อาชีพครั้งที่ 6 และเขาได้แชมป์ในไฟต์ที่ 8 เอร์นันเดสเทรนเนอร์เขาได้กล่าวอีกว่า นอกจากนี้เขายังขาดประสบการณ์ ซึ่งมีบทสำคัญมาก แต่ก็ไม่ใช่ข้อแก้ตัว เมื่อคุณเป็นแชมป์โลก นั่นคือสิ่งที่ผมบอกเขา เอร์นันเดสกล่าวสำหรับทางโอรัสโคกาเขาสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการ knock ริคุคาโนะได้อย่างยอดเยี่ยม จนเขาคว้าแชมป์โลกมาครองได้เมื่อเดือนกรกฎาคม โดยเป็นการชกอาชีพในครั้งที่ 8 ของเขาเท่านั้น ก่อนหน้านี้ 2 ไฟต์เขาท้าชิงแชมป์โลกในรุ่นจูเนียร์ฟลายเวทของรุ่น UBC กับทางเคนจิโร่เทราจิ แต่เขาก็แพ้ knock ไป มีเหตุการณ์มากมายเกิดขึ้นในการชกอาชีพ 10 ไฟต์ของทางโอรัสโคกาปัจจุบันเขาฝึกซ้อมในลอสแอนเจลิสนั่นเอง